สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นำบิ๊กไบค์ราคาสุดประหยัด มือสองสภาพนางฟ้ามาฝากกันครับ กับ Honda CBR หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด ใหม่น้อยๆครับ ราคาตัดสดเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดต่อรองได้ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถอยู่ศูนย์ Hobby Big Bike ครับ ที่ได้มาตรฐานในเรื่องของการคัดสรรรถดีงามมาฝากกัน วันนี้คันสีดำสวยใส แต่งครบพร้อมใช้งานครับ มีการรับประกันในเรื่องของการรถหายให้เต็มระบบ รับประกันเครื่องยนต์ให้ รวมถึงในเรื่องของฟรีค่าจัดค่าโอน พรบทุกอย่างฟรีให้หมด รวมถึงมีบริการจัดส่งรถทั่วไทย รอรับรถหน้าบ้านครับ เครดิตอย่างไรมาพูดคุยกัน จองรถคันนี้ด่วนๆเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจตัวนี้ครับ สวยหล่อจัดๆ สภาพนางฟ้าสุดๆ ต้องรีบแล้วนะครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ ห้าพัน กว่าบาทครับ รีบเลยนะครับกับ Honda CBR หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด สวยมากๆครับ คันนี้ราคาสุดว้าวครับ เปิดตัวมาต้องรีบเลย ใครสนใจโทรมาด่วนๆ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ รถอยู่แถวรามอินทรานะเพื่อนๆ จัดส่งได้ทั่วไทยครับ